มึงโหเรื่องนี้มาโดนแล้วบ่ฮะ
แม่น้องมันได้กันจะโดนแล้ว
ฮะ
แม่มึงถือว่าผ้าหามฮะ
บ้า สูมาเหยียบย่ำหัวใจกูกูคักแท้ฮะนี่มันเฮือนของกูเด้ มึงมีหยังสิว่าบอกวิษณุ ปาติโท ในที่สุดกูกะหูลูกชายตัววิปริต ผัวยิ่งมีมาสนใจมาลักเอากระเทยซ้ำ ทำให้กูขายหน้า บักตาบาตาตัว โอ้โหใจไอ้มันหันผู้ชายแถวมากระเทย ไม่รองเลยมาเหลืออกหัวใจแท้กูจะเอาหน้าไปไว้ซ้าย
ไอ้ ไม่ใช่ห้านี่แหม่เจ้าผู้หัวจักเจ้าผู้หัวจักอีหลีติว่าเจ้าเสียวหนาเจ้าไปใส่ ตั้งข้อโกโดอยู่หันนี้ การมันเอิดบอกตั้งมันพูนไปโรงพยาบาลพูนไปตั้งไว้พูน
แม่มึงสิพากูแล้วมันกระสือ
หูปากกระสู้
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงจะได้ไปโรงพยาบาลแท้มึงปากดีขนาดเนี่ย
เมีย นางได้ผิดไปแล้วย้อนความหักมันพาเหตุ
มันเอินเจ้าแม่ยาพนันเฮา
ให้เมียเห็นใจนางอยานายแหนแข้งทาง หักลูกชายของเจ้าเอากันมากระโดดอยู่ ขอให้ยาได้หับรู้ ทั้งเจ้าอย่านายสร้างนางเถอะเด้อแม่ยา
ผมขอยอมรับผิดทุกอย่าง
ปวดเราหัวใจ
ขอให้ผม
แม่ยา
กับอรทร ได้เป็นผัวกับเมียกันซะเนาะครับแม่
เราชอบมันเป็นผัวเป็นเมียกันตลอดพนันเฮา
ผัวกับเมียมาสั่นบ่ได้ กูให้มึงกับมันเอากันบ่ได้ บ่มีสนุก ผู้หญิงคนอื่นบ่อยากมึงก็บ่เอาฮะ มึงมักมันแห้งดิ กูบ่ให้เอา เดี๋ยวกูก็บ่ให้ ปาติโทมันเป็นโตยังละบัดเนี่ยนั่งก็โชกิเซอยู่
กระเทย โตกระเทยประเภทนี้แต่กระเทย
แม่ยาจ๋า นี่คือเงินรางวัล แล้วก็มงกุฎที่ไปประกวดมาได้ ประมาณล้านกว่านี่ละจ้ะให้แม่ยาเอาไว้เป็นขาไฟขาน้ำ
เขา เดี๋ยวคอยเอาเองเขาเพราะว่าข้านั่นเขาไปสู้หาเดี๋ยวมันอีกมันอยู่บ้านคอยคอยเสียไว้เองล้านกลัวไปเรียกเขา
ภาษาเงินสำนีสิมาแลกกับศักดิ์ศรี ซึ่งกระเทยบ่มีหีให้จะเป็นกูใจให้
ที่โถ มันก็สุดแล้วแต่มาหัน
โอ้ยอียิงอีปอบมึง มึงสิมาสูนหยังข้าเจ้าด่ากระเทยมึงกูบ่มีหีมึงมีหี
กูก็ลืมแล้วว่ากูปกป้องกระเทย
มึงกูดเงินผู้ใดน่ะให้มึงนะฮะ ผู้ใดสั่งกล้าให้มึงแท้ กูบ่อ่อนซ้อนดอกบ ษาตำนี่ มึงเฝ้าเก็บเอาสิ่งเอาของของมึงออกจากเฮือนของกูไปเฮือนกูสิเป็นเสนียดอีกระเทย
เล่นดีมากพี่น้อง
ซุ่มหน้าหยาบหน้ามึน
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ตอนนี้อยู่รุ่นอยู่หน้าเวทีแล้ว
วันนี้สนุก แม่ขอถามมึงอีกเทื่อหนึ่งระหว่างแม่กับอีกระเทยมึงสิเลือกเอาใคร
ถึงโอรสจะเป็นกระเทย
เรื่องหยังก่อนแม่
แต่เขาก็เฮ็ดทุกอย่าง
เรื่องเมีย
เพื่อสิได้เงินมาเลี้ยงครอบครัว
จักอินบ่อินอ้ายอีแม่ให้แล้วบัดนี้
มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ของเขา
เบิ่งพี่น้องเอ้ยนะบ่
เราเป็นหยังแม่
นานเห็นบ่จักอินบ่อินพี่น้องเอ
คือบ่เปิดใจรับกระเทยนะค้รับแม่
ย อีแม่แต่ละคนน้ำตาซึมแล้วบัดนี้
แต่กูก็มา บักพิษณุ
โอ๊ย
นอนอีกระเทยนี่มึงจะกล้ามึงยังกูมานี่
หน้าเวทีกันน้ำตาซึมน้ำอรชรแล้วพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ
ปาดตัว กูเลี้ยงมาแต่น้อยเท่านี้บ่เคยเถียงกู จังไหนมึงจะมาเถียงนอนอีกระเทยนี่ฮะ บักมังกร
อรชร
บักมังกร สูแพ้กู
มึงมาก่อนกูก็เลยแพ้
เฮ้ยไอ้เถ่านังหยาบ
อีบ้าเท่าทอกู
พวกเจ้าเสื้อไหมฮะ
หัวปากไปเลย เสียไม่ยานเสือไผ่
เท่าสาเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย ทั้งหัวหัวมันหัว
นี่แหละปวดอ่ะไว้แต่ตั้งหลังยาให้ผิดแม่มึงตี
เออเออมึงหัวไปเด้อขอ บักมังกร สำหรับกูแล้วกูมาเอามึงมาเป็นลูกสะใภ้ผู้หญิงมึงอึดบ่อยากกูสิให้ลูกกูเอาผู้หญิง แล้วกูสิบอกมึงเด้อสะใภ้จังมึงนี่บอก กูบ่รับเขามาห่วมตระกูลดอกเว้ย กูนี่รับบ่ได้ลูกสะใภ้อับปี ซุ่มกระเทยนี่อย่างดีคิดจังใดจังเอาซอน บัดมึงก่อนมึงแปลงร่างเป็นผู้หญิงกูละนาย ตายแล้วเกิดกะยาพอแนวนี้กูบ่เอา ไปเก็บเอาเสื้อผ้าอย่าไม่จูให้กูเห็น มึงอย่ามาบีบน้ำตายให้กูเห็นนะ ขีดเส้นตายกันว่าอีกระเทยผีบ้า
แม่ยาจานั้นขอร้อง แม่ยาจะนางขอลอง อย่าทำมีตีไหล ของทำใจบ่ได้สิไก่อายผู้หักกันเด้อน้อง นางมาสวง พ่อสิได้แบ่งสันตั้งตั้งแต่ความดี อย่าสิมีอคติต่อกระเทยนอกบ้านนั้นนี้
ผมเอากันมาโดนแล้ว บ่สงสารลูกบ้างแน่ ขอรับผิดกับพ่อแม่ ลูกรักเขา ลืมบ่ได้ กระเทยนั้น ก็เป็นคน พ่อแม่เอ่ย พ่อครับแม่ครับ ผมกับพ่อเราชอบไปอยู่น้ำกันซะเนาะครับพ่อ
วิษณุ มึงบอกคือเห็นหัวอกแม่นะติ ว่ากูสิอุ้มท้องมึงได้ กูว่ากูสิเลี้ยงมึงไง อบรมมึงได้ป่านนี้ มึงสิมาเอาเมียว่าซ้ำนี่ติฮะ กูยิ่งมาเอื้อมาอยากนี่พี่น้องสองห้องกูสิไปแต่งให้จักสิบล้านยี่สิบล้านมึงไปเอาไปกันได้ แต่แม่ขอร้องละล่ะมึงอย่ามาเอากระเทย เขาเองมาอยู่ ฉันเอาผู้หญิงสิได้เลี้ยงหลาน แต่ฉันผู้ชายเอาผู้ชายกูสิได้เลี้ยงหมา
ป้าที่โถ ป้าที่โถ ไม่ใช่กระบวนทิพย์ไม่ใช่กระบวนขี้ มาขี้ทีสับลูกใส่ตน สร้างว่าจะไอ้หมู่คนกระเทยไทยบ้าน ลูกมักหมาก็ต้องเอาหมา เจ้าสิห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนสี่กันเจ้าเป็นบ้าติ ขันเจ้าแน่จริงนะเมียกับพิบเด้อเจ้าป่าผัวเจ้าเลย พอเย็น พอเย็นบักนาเสกเลขเอกเลขสักป่าเลยป่าป่าป่า
เออป๋ากูสิป๋าละแม่
ตาแม่มันจะมากวางเนี่ยหน้าผากเขาเนี่ย
คอยชุด
หัวมันเนี่ย
ว่าใจดีว่ะ
บ่ต้องมาบอกแล้วอีเถ่ามึงมันบ่เคยมีลูก
<laughs> กูมีว่า อีก
อยากแต่วัฒนาคุณเนาะมึงบ่เคยมีลูกมึงสิหูเรื่องได้จังไดว่าความหักลูกมันเป็นจังได
ไม่ใช่กระมวลผิดไม่ใช่กระมวลผิด เป็นกระเทยผิดบอกไหน เป็นกระเทยไม่ผิดบอกได้ คันรับมาได้ก็ตายโลด ไม่ใช่กระมวลผิดหีอันตันตะ
อีกิ่งมันด่าจะว่าหนีอันพะนะ
อีพ่อ
ไงอีก
แต่ว่าตีแล้วจะเคลียร์ตีพ่อ
สี่แม่มันสิค่อยกูว่าแข็งนะ
มึงบ่ต้องมาปากดีอยู่นี่อีเจบุญยิ่ง สัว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 โตเนี่ย ป้าเก็บเอาเสื้อผ้าหน้าแพ้ลงจากเฮือนของกูไปกูบอกแม่แต่ละตัว กระเทยเขารอแค่แหละ และแต่งแม่สู้หยัง
แม่ไงกับมันเทียบ เจ้าจะมาแหวกแหวกใส่ข่อยอยู่นี่เด้อ ข่อยสิเว้าสู่ฟังเด้อแต่ผัวเจ้ากับผัวข่อยนะ
ไม่อยาก
บอกออกมาเดี๋ยวนี้
ไปเลยมันมันย่ำเมาไหมเต่า หยุดเดี๋ยวนี้
เอาจากไหนมึงออกไป ออกมา
มาหรอ
ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมา
อรชร
จะไปกลับไป จะช่วยมึงนะ
บักมังกร มึงมาต้องมาบีบน้ำตาอยู่นี่กูว่ารู้โตนมึงดอก เฝ้าไปเก็บเอาเสื้อผ้าหน้าแพร่ของมึง แล้วหนีลงจากเฮือนของกูไป ถ้ากูออกมาเดี๋ยวนี้กูยังเห็นหนังหนามึงอยู่นี่นะกูสิแจ้งตำรวจมาจับหัวมึง ไป ถ้ากูสู้หนีพ่อ
หยุดเดี๋ยวนี้อีหนอมโอ้ยยิ่ง
ไม่ยัง
มึงบอกเกินยิ่ง พี่บอกยิ่งมาจากไหนฮะ
ให้สี่เขาไปเรื่อยๆให้สี่เขาไปเรื่อยๆ
ฮะ แม่มึงติพระวากูไม่เคยบอกจักเถื่อ
โง่เอง
กูบอกให้สูสุขคนนี่ดูแลลูกกูคือจังลูกไม่แตกแห้งไม่ตา ให้ดูแลลูกกู สอดใส่หูใส่ตาดูแลลูกกู แล้วสมมตินี่สุเป็นอย่างนี้ฮะเข้าข้างลูกกูสอนให้ลูกกูเป็นกระเทยเอากระเทยเป็นเมียฮะ ถ้าเป็นแบบนี้กูบ่เลี้ยงสูไว้ต่อเลยเอาเงินค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินของกูมาบสุบาทสุสตางค์ แล้วกระสูกระคาบลูกคาบเต้าของสูหนีออกจากบ้านของกูไป กูหาพองบ่
จะบอกใครนะพี่
ฮะ
เพราะว่าตอนนี้ผู้หนูมาน่ะไม่ได้รับค่าจ้างค่ะมาโดยความสมัครใจ พ่อผู้ชายบอกไหนกันแทนไปเรื่อยๆพ่อสมใจอยากละหนีจากไปขึ้นโลกมันเลยล่ะพี่จ๋า
โอ้ยเถียงเขามาถูกกันยังเถียง
ยังซอยไข่แล้วกับ
วิษณุ ไปน้องแม่จะลูก มึงอย่าไปสนใจภาษากับใครผู้หญิงคนอื่นหรอกลูกมามาดิมาดิ
ผมจะอยู่กับอรชรครับแม่
ก็บอกหน้าแค่ บางครั้งก่อน มึงนั่นมันมีดีอีหยังมึงจังสิมาเป็นลูกสะใภ้ของกู หน้ามึงขันว่าแต่งมึงสิเป็นตะเบิงบ่ ขันผมมึงนี่บ่มีวิกมึงสิเป็นตะเบิงบ่ ทั้งหน้าเงาทั้งหน้าหยด
เดี๋ยวเดี๋ยว บอกไม่เรื่องครับเมื่อกี้
หน้าหยด
กูจะตัวปากได้ว่ากูติ
ให้ที่รับมันรับสร้างแม่มาเร็ว ไปข้ามกันนี้ เอาคุณพิชิตไปเดี๋ยวนี้เอาไปเดี๋ยวนี้
ไม่มา
ไปลูกกูสิบ่ให้ห้ามห้อนหยังแม่มึงอยู่พี่
อรชร
ไป